สวัสดีค่ะ พบกับ Tax Station นะคะ ในชื่อตอนยอดขายปังต้องมาฟังเรื่องจด แวต ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันบุษรินทร์พรหมสังหะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ มากับผู้ร่วมรายการอีกสองท่านค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณเสริมศักดิ์มัยกิจ นิติกรชำนาญการพิเศษจากกองกฎหมายกรมสรรพากร และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณอภิสิทธิ์เซียวสธนกุลนะคะ นักวิชาการสรรพากรชำนาญการจากกองสำรวจและติดตามธุรกิจนอกระบบค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคุณเอสแล้วก็คุณต้นนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบสบายๆเพื่อไม่ให้ท่านผู้ฟังนะคะ
ครับ
เครียดไปกับเราด้วย หลายคนเนี่ยพอได้ยินคำว่า แวต เนี่ยเริ่มเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่า แวต แป๊บนึงก่อน
ครับ
นะคะ ก่อนที่จะไปในเรื่องอื่นๆนะคะ อยากให้คุณเอสนะคะได้อธิบายคำว่า แวต ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันค่ะ
ครับ คือจริงๆคำว่า แวต เนี่ย คือเราก็จะได้ยินคนจะชอบพูดกันนะเนาะ เสีย แวต อีกแล้ว เสีย แวต อีกแล้วนะครับ คือจริงๆเนี่ยคำว่า แวต เนี่ยมันมาจากคำว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับ ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย มันเป็นภาษีเขาเรียกภาษีทางอ้อมนะครับ ที่รัฐ รัฐเนี่ยจัดเก็บนะครับ กับผู้ที่ขายสินค้าหรือให้บริการหรือผู้ประกอบการ
ค่ะ
ที่ขายสินค้าหรือให้บริการนั่นเองนะครับ คือเริ่มต้นจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มอ่ะ มันวนเวียนอยู่รอบตัวเราแหละ เมื่อเราไปซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อที่ใหญ่ๆหน่อยเนาะ หรือไม่จะเป็นห้างสรรพสินค้า หรือเราซื้อออนไลน์ก็ตามนะครับ เราจะเห็นคำว่า แวต เนี่ยติดอยู่ในใบเสร็จ เขาเรียกใบกำกับภาษี ก็หรือใบเสร็จรับเงินที่เราที่เราคุ้นตานะครับ
ค่ะ
จะมีเรื่องของ แวต ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยแฝงอยู่ในทุกๆสินค้าและการให้บริการนะครับของผู้ประกอบการนะครับ แต่เราบางทีเราซื้อของเราไม่ได้สนใจเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยก็ต้องเรียนคุณจูนอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นภาษีนะครับที่เราเคยบอกแล้วว่าเป็นภาษีทางอ้อม ดังนั้นเนี่ยมันเป็นภาษีที่รัฐเนี่ยเขาจัดเก็บนะครับจากการขายสินค้าหรือให้บริการ ดังนั้นเมื่อผู้ประกอบการขายสินค้าหรือให้บริการนะครับ ก็จะมีหน้าที่นะครับในการเขาเรียกว่าเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะออกใบกำกับภาษีหรืออะไรก็ตามนะครับออกมา ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เวลาที่เราไปซื้อสินค้านะครับหนึ่งร้อยบาท กับผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ จะมี แวต อยู่นั้นเจ็ดบาท สมมุติผมคร่าวๆเลขกลมๆนะครับ ในเจ็ดบาทเนี้ยนะครับ เป็นเงินภาษีที่รัฐฝากให้ผู้ประกอบการ
อือฮึ
เป็นคนเก็บไว้ให้
ค่ะ
ถูกไหมครับ พอเก็บไว้ให้เสร็จปุ๊บเนี่ย ผู้ประกอบการที่เก็บไว้ให้มีหน้าที่อะไรนะครับ มีหน้าที่เอาเจ็ดบาทเนี่ยนะครับนำส่งให้กับรัฐก็คือให้กับกรมสรรพากรนะครับ ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป ถ้ายื่นอินเทอร์เน็ตก็บวกไปอีกแปดก็ว่ากันไป นะครับแต่คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของผู้ประกอบการจดทะเบียนจริงๆนะครับเรามีเกณฑ์อยู่ นะครับไม่ใช่ว่าผู้ประกอบการที่ขายสินค้าหรือให้บริการทุกคนนะครับจะต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับมันก็จะมีเกณฑ์อยู่ว่าอ่ะหนึ่งนะครับก็คือคุณจะต้องเป็นผู้ประกอบการเป็นผู้ประกอบการที่ขายสินค้าหรือให้บริการเนี่ยและมีรายได้ถึง หนึ่งจุดแปด ล้าน นะครับคุณก็จะเข้าสู่กระบวนการของเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือคุณอาจจะขายไม่ถึงล้านแปด แต่คุณอยากเป็น ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่อยากจะเป็นและไม่อยากเป็น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมเก็บไว้ก่อนไว้รอคำถามคุณจูนในคำถามต่อไปผมจะตอบให้ว่าทำไมถึงมีคนทั้งอยากเป็นและไม่อยากเป็น
ไม่อยากเป็น
นะครับโอเค
นะคะ ก็คร่าวๆแล้วของคำว่า แวต หลายคนได้รู้จักกับคำว่า แวต ละก่อนที่เราจะลงลึกนะคะถึงเรื่อง แวต แล้วก็เรื่องรายได้ลงไปอีกเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักหน่วยงานหนึ่งของกรมสรรพากรนะคะที่เขาทำหน้าที่เหมือนกับเลขาหรือว่าเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกให้กับผู้ประกอบการนะคะในช่วงเวลาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลภาษีหรือฤดูกาลอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับภาษีหน่วยงานนี้ล่ะค่ะจะเป็นคนที่คอยเตือนแล้วก็คอยให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการนั่นก็คือกองสำรวจและติดตามธุรกิจนอกระบบนั่นเองนะคะกองนี้มีบทบาทและมีภารกิจหน้าที่อย่างไรอยากให้ทางคุณต้นนะคะได้เล่าให้กับทางผู้ชมได้รับฟังกันค่ะ
ครับภารกิจหลักๆของกองสำรวจและติดตามธุรกิจนอกระบบของเรานะครับก็คือการสำรวจและติดตามผู้ประกอบการนะครับทุกรายที่มีเงินได้จากการประกอบธุรกิจทุกประเภทนะครับที่ทั้งการขายสินค้าผ่านทางหน้าร้านหรือการขายสินค้าทางออนไลน์นะครับที่อยู่นอกระบบภาษีแล้วก็เราเนี่ยทำเนินการเพื่อหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการมีเงินได้ของผู้ประกอบการเหล่านั้นนะครับแล้วก็นำผู้ประกอบการที่อยู่นอกระบบภาษีเนี่ยเอาเข้าสู่ระบบภาษีให้อย่างถูกต้องรวมไปถึงการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเสียภาษีอากรตามประมวลรัษฎากรนะครับอย่างเป็นธรรมแล้วก็เพื่อความเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะนั่นก็คือบทบาทหน้าที่สำคัญของกองสำรวจและติดตามธุรกิจนอกระบบทีนี้เรารู้แล้วคำว่า
โดยหลักๆ
แวต คืออะไรแล้วก็มีหน่วยงานที่จะมาเป็นผู้ช่วยของผู้ประกอบการแล้วเราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่า แวต คืออะไรและรายได้ที่ถึงเกณฑ์ที่เขาบอกว่า แวต จริงๆคำว่า แวต เนี่ยก็คือต้องมีรายได้ถึงล้านแปดถึงจะจด แวต ถูกไหมคะ
ครับ
รายได้ที่ว่านี้ต้องเป็นรายได้ประเภทไหนบ้างคะคุณเอส
ผมย้อนกลับไปนิดนึงเนาะ
ค่ะ
คือตะกี้เราจะได้ยินคำว่าผู้ประกอบการผู้ประกอบการอยู่หลายคำมากเลยประเด็นก็คือว่าคำว่าผู้ประกอบการเนี่ยคนทั่วไปอาจจะคิดว่าเราจะต้องประกอบธุรกิจเราจะต้องมีหน้าร้านเราจะต้องในความเป็นจริงภาษีมูลค่าเพิ่มเนี้ยนะครับเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องประกอบธุรกิจเราบอกว่าคุณเนี่ย คุณขายสินค้า หรือให้บริการ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดา ขายสินค้าหรือให้บริการ นี่คือผู้ประกอบการในความหมายของภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
ถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเขาตั้งขึ้นมาเพื่อประกอบธุรกิจ
ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการค้าออนไลน์ น้องๆนักศึกษาอาจจะเป็นเอาของตัวเองมาขายตามอินเทอร์เน็ตตามเขาเรียก TikTok นะครับในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเขาก็จะต้องมีหน้าที่ละ
แพลตฟอร์ม
นี่คือเขาเป็นผู้ประกอบการแล้ว
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาเอาของมาขายหรือให้บริการใดๆนะครับ มีรายได้เข้ามา เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเงินได้ถึง หนึ่งจุดแปด ล้าน ก็คือหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีนี่แหละนะครับ เขาจะมีหน้าที่เพิ่ม หน้าที่เพิ่มก็คือเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด ล้าน หนึ่งล้านแปดแสนบาทเป็นต้นไป คือคำว่าขายสินค้าให้บริการเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าขายสินค้าหักต้นทุน ให้บริการหักต้นทุนในเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเราไม่หัก ดังนั้นขายสินค้าได้หนึ่งร้อยเราไม่ดูต้นทุน
ค่ะ
หนึ่งร้อยเข้าบัญชี นั่นคือนับหนึ่งร้อยแรก นับต่อไปเรื่อยๆ ถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทเมื่อไหร่ คุณเข้าสู่ระบบแวตทันที อันนี้คือภาคบังคับ
อ๋อ
อันนี้คือภาคบังคับ แต่ในกรณีที่คุณอยากจะเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเอง โดยไม่ต้องให้เราบังคับ คุณก็สามารถมาขอจดได้ที่กรมสรรพากรหรือในอินเทอร์เน็ต ตอนนี้ในเว็บไซต์กรมสรรพากรก็สามารถยื่นขอจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการภาษีมูลค่าเพิ่มได้แล้ว
อ๋อ
ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ในส่วนของบุคคลธรรมดาทั่วไปที่มีหน้าร้านก็ไม่ยาก ก็เข้าไปจดในในแพลตฟอร์มของกรมสรรพากรก็คือ อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ส่วนผู้ประกอบการที่เป็นขายออนไลน์ ที่เป็นขายออนไลน์ เมื่อก่อนเนี้ยการจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการภาษีมูลค่าเพิ่ม เราต้องมีหน้าร้านชัดเจน มีสถานประกอบการชัดเจน ถูกไหมครับ และถ้าเกิดสถานประกอบการนั้นนะเป็นที่เราไปเช่ามานะครับ เราต้องมีหนังสือให้ความยินยอมในการประกอบกิจการกับผู้ให้เช่า แต่ในปัจจุบันนะครับ สามารถที่จะนำคอนโด คือปัจจุบันนี้คนอยู่คอนโดเยอะนะครับ คือคนในกรุงเทพส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตบนคอนโด ถามว่าบนคอนโดประกอบธุรกิจได้ไหม ปัจจุบันนี้ได้เนาะ เพราะเขาก็ขายของกันบนคอนโดทั้งนั้นแหละนะครับ เป็นงานอดิเรกงานเสริมบ้างนะครับ หลังจากทำงานประจำเสร็จ ดังนั้นเมื่อกลับเข้าคอนโดแล้วเนี่ย ก็ขายขายสินค้าออนไลน์
อืม
วันหนึ่งขายไปเรื่อย ขายไปเรื่อยๆ มีเงิน เฮ้ย มีรายได้ถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาท ทำไง ถูกไหมครับ ทำยังไง จะไปไปจดเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีเพิ่มก็ เฮ้ย เราไม่มีหน้าร้าน วันนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้ห้องนั้นแหละนะครับ ที่เป็นคอนโดของเรานะครับ ไปจดทะเบียนนะครับ เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้ เขาเรียก คือจริงๆภาษากฎหมายเรียกแวตคอนโด นะครับก็สามารถใช้ห้องของท่านนั่นแหละในคอนโดนั่นแหละเป็นสถานประกอบการโดยไม่ต้องเอาความยินยอมจาก เขาเรียกว่าอะไรของนิติบุคคลของอาคารชุดมาเลยนะครับคุณสามารถไปจดได้เลยแต่กรณีแบบนี้ใช้ได้กับผู้ค้าออนไลน์เท่านั้น
อืม
เฉพาะผู้ค้าออนไลน์แล้วก็ต้องไปจดในเว็บไซต์เท่านั้นมาจดเดินมาจดที่กรมสรรพากรเนี่ยไม่ได้ อ่ะแต่ถ้าเป็นกรณีทั่วไปกับผู้ประกอบการทั่วไปก็จะเลือกจดในอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือจะมาจดที่สรรพากรพื้นที่สาขาที่อยู่ใกล้บ้านแล้วแต่ท่าน
อืม
สะดวกแล้วแต่ท่านสะดวก ผมโยนคำถามนี้ไปให้จูนตั้งแต่ตอนช่วงแรกเนาะว่า ทำไมคนถึงอยากเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งๆที่รายได้อาจจะไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านหรือหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ค่ะ
ถูกไหมครับคนที่ไม่อยากเป็นคิดง่ายๆครับอย่างเวลาเราจะประกอบธุรกิจเราต้องมีต้นทุน ต้นทุนที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรือการที่เราจะให้บริการอะไรเรามีต้นทุนเพราะเราต้องไปซื้ออุปกรณ์เครื่องมืออะไรเพื่อมาใช้ในการให้บริการหรืออาจจะ ซื้อมาขายไปหรือจะอาจจะเป็นวิธีการให้บริการแบบ ทำแพลตฟอร์มง่ายๆเป็นตัวแทนเป็นตัวกลางในการ ซื้อมาขายไปถูกไหมครับมันก็ต้องมีต้นทุนต้นทุนเหล่านี้ มีภาษีมูลค่าเพิ่มแฝง อยู่ในทุกต้นทุน เราไปซื้อของเอาง่ายๆเลยซื้อกระดาษซื้อสกอตเทปซื้อกรรไกรซื้อปากกานะครับในในในร้านสะดวกซื้อ นะครับหรือไม่จะเป็นห้างสรรพสินค้าจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มแฝงอยู่ในนั้น นะครับการมาเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มสินค้าที่เราซื้อมาเป็นต้นทุนเหล่านี้ ภาษีมูลค่าเพิ่มที่แฝงอยู่เนี่ยเขาเรียกภาษีซื้อ นะครับการมาเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเราสามารถนำภาษีซื้อเนี่ย
อืม
นะครับมาใช้หักกับภาษีขายดังนั้นภาษีซื้อมีประโยชน์อย่างไร วันหนึ่งเราซื้อสินค้ามาสต็อก นะครับเราซื้อสินค้ามาสต็อก เหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาสต็อกสินค้าซื้อมาแล้วขายไม่ได้ อาจจะขายได้แต่น้อยกว่าสินค้าที่เคยซื้อไว้ในแต่ละเดือน
ค่ะ
เราสามารถนำภาษีขาย ที่เราจะต้องนำส่ง มาลบภาษีซื้อ
อืม
ถูกไหมถ้าภาษีขายมากกว่าเราก็นำส่งสรรพากรแต่ถ้าภาษีขายน้อยกว่าภาษีซื้อเราสามารถขอคืนภาษีซื้อได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มคุณใช้สิทธิภาษีซื้อไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยมันก็วินวินกันดังนั้นสำหรับผู้ประกอบการเอง
อืม
คำว่าประเมินตนเองคือสิ่งแรกที่ต้องคิดดังนั้นเมื่อคุณประเมินตัวเองแล้วว่าคุณมีต้นทุนในต้นทุนมีภาษี มูลค่าเพิ่มแฝงอยู่ ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ใช้ดังนั้นคุณก็ต้องยอมว่าต้นทุนคุณก็จะแพง
แพงขึ้น
แพงขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณเลือกใช้
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มต้นทุนของคุณในเรื่องของภาษีก็สามารถนำมาหักกบลบกันไป
เรียกว่ามีตัวช่วย
ในแต่ละเดือนก็เป็นตัวช่วยในอีก step หนึ่ง
อ่า
เข้าใจว่าในการเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มมันอาจจะมีเรื่องที่ยุ่งยากเพิ่มเติมขึ้นมาในการประกอบธุรกิจของท่าน
กระบวนการเพิ่มขึ้น
กระบวนการมันจะเพิ่มขึ้น อย่างเช่นคุณเคยขายสินค้าขายของได้เงินมาทุกอย่างจบ นะครับ แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม สิ่งที่คุณจะต้องทำคือหนึ่งมีเรื่องของการออกใบกำกับภาษี นะครับ มีเรื่องของการจัดทำรายงานภาษีซื้อภาษีขาย มีเรื่องของการยื่นแบบแสดงรายการภพสามสิบ ในทุกวันที่
ค่ะ
สิบห้า ของเดือนถัดไป นะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยจริงๆระบบการเขาเรียกยื่นแบบแสดงรายการทางภาษี และการชำระเงิน ในระบบภาษีเนี่ยเราผ่านแพลตฟอร์มหมดเลย เราผ่านเว็บไซต์ อาร์ดี
อือฮึ
ดอท จีโอ ดอท ที เอช หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาจริงๆพูดกันตรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีเงินได้ เราก็สามารถยื่นผ่าน e-filing นะครับ ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็มี e-tax invoice receipt นะครับ
ค่ะ
ในเรื่องภาษีหักหน้าที่จ่ายเราก็มี e-withholding tax คือ
e-withholding tax
ทุกอย่างคุณสามารถชำระหรือยื่นแบบยื่นแบบแสดงรายการพร้อมชำระภาษีผ่านระบบ อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็คือแพลตฟอร์มนี้ได้เลย ดังนั้นมันไม่ยากเหมือนสมัยก่อน
ค่ะ อ่า
อ่ะมันไม่ยากเหมือนสมัยก่อน ดังนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำนะครับ คือเราต้องสำรวจ การประกอบธุรกิจของเรานะครับ ว่าเรามีรายได้มากน้อยเท่าไหร่ในแต่ละปี เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา กับการประกอบกิจการของเรา ปัญหาทางภาษีทำให้ธุรกิจล้ม ไปมากมายนะครับ ดังนั้นเรา เนื่องจากเราเป็นคนรุ่นใหม่เนาะเราเติบโตมากับการ ที่เห็นการประกอบกิจการมันกว้างขึ้น ดังนั้นเราก็ต้องประเมินตนเอง
อืม
นั่นคือสิ่งแรกนะครับที่เราต้องทำครับ
พอพูดถึงเมื่อกี้ที่คุณเอสอธิบายถึงคำว่ารายได้และสินค้าละที่จะต้องนำมาเอ่อเรียกว่าประเมินตนเองก่อนที่จะจดภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือรายได้ก่อนล้านแปด
ครับ ครับ
จริงๆอยากจะไปพูดถึงข้อดีเลยตะกี้เห็นข้อดีมาเยอะแยะเลย
ครับ
นะคะอย่างผู้ประกอบการสามารถขอจดทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้ด้วย
ใช่ครับ
ผ่านบนเว็บไซต์กรมสรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมถึงมีตัวช่วยทางอิเล็กทรอนิกส์หลายตัวเลยตะกี้ที่เอ่ยมาไม่ว่าจะเป็น
ใช่
e-withholding tax e-tax invoice and e-receipt หรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ต่างๆเยอะเลยทีนี้อยากจะกลับไปก่อนอยากจะกลับไปเป็นคำถามที่ต่อเนื่องเกี่ยวกับรายได้และสินค้า
ครับ
ที่บอกว่าถึงล้านแปดสมมุติว่าผู้ประกอบการผู้ประกอบการที่คุณเอสบอกเองจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นนิติบุคคลก็แล้วแต่สมมุติว่าดิฉันนะคะมีสินค้าอยู่หนึ่งชิ้นนะคะเป็นประเภทเครื่องสำอาง
ครับ
ขายประมาณสามช่องทาง ผ่านช่องทางออนไลน์หนึ่งผ่านตลาดนัดสองแล้วว่าอาจจะขึ้นห้างสรรพสินค้าด้วยสามเป็นสินค้าตัวเดียวกันเลยขายสามช่องทางต้องนำรายได้จากสามช่องทางมารวมกันจนถึงล้านแปดไหมคะหรือว่าแต่ละช่องทางถึงล้านแปดเราค่อยจด
ครับ อ่ะคือในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างที่ผมบอกเนาะการประกอบกิจการคุณจะประกอบกิจการอะไรก็ได้แค่ให้มันเป็นเรื่องของการขายสินค้าหรือให้บริการดังนั้นช่องทางไม่เกี่ยวเป็นวิธีการ ดังนั้นเมื่อคุณขายสินค้าได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางหน้าร้านช่องทางออนไลน์หรือช่องทางไหนก็แล้วแต่ นะครับรายได้ที่เกิดขึ้นจะต้องมารวมกัน นะครับเมื่อไหร่ถึงฐานล้านแปด หนึ่งจุดแปด ล้านก็คุณก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการของการเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มดังนั้น คือ รายได้เนี่ยมันเกิดจากการขาย สินค้า รายได้เนี่ยมันเกิดจากการให้บริการ ทุกประเภทแหละ
อือฮึ
ก็ต้องเอามารวมกัน
อือฮึ
ในก้อนเดียวกัน ขอย้ำนะครับไม่ได้หัก ต้นทุนนะ รายได้ที่ได้รับ นะครับ
ค่ะ ก็คือสมมุติ เอ่อ ดิฉันขายเครื่องสำอางต้นทุนอาจจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กำไรอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นับว่าตอนนี้กำไรอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะแต่ก็คือขายของหนึ่งชิ้น
ครับ
หนึ่งร้อย บาทเนี่ย ก็คือนับยอดไปเรื่อยๆจนถึงล้านแปด
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะคะแต่พอถึงแบบประมาณใกล้ๆ หรือว่าในกรณีที่อยากจะได้ตัวช่วยอย่างที่คุณเอสบอกก็คือสามารถไปขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนได้เอง ทีนี้นะคะเรามาอยากจะให้พูดกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับข้อดีของการจดภาษีมูลค่าเพิ่มว่ามีข้อดีอย่างไรบ้าง
ครับ
เราอาจจะมาพูด รีแคปกันอีกครั้งหนึ่งจากที่ได้พูดไปจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับคือจริงๆแล้วข้อดีของการเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับคือหลักๆสำคัญเลยอย่างที่ผมบอกเริ่มต้นนะครับว่าการประเมิน การประกอบธุรกิจของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นเมื่อเราประเมินการประกอบธุรกิจของเราได้แล้วเนี่ยเป้าหมายเรามีรายได้ถึง
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปีแน่ๆคือคนขายของเนาะก็อยากจะขายได้เยอะใช่ไหมครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเราประเมินตัวเองแล้วว่าเราถึง หนึ่งจุดแปด ล้านแน่ๆการที่เราไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก่อน ที่จะประกอบกิจการมันทำให้เราสามารถนำต้นทุนอย่างที่เคยอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเรานำต้นทุนในการที่เราใช้ในการประกอบกิจการเนี่ยมาใช้เป็นในเรื่องของภาษีซื้อนะครับซึ่งใช้ภาษีซื้อแล้วก็มาหักออกกับภาษีขายในการยื่นแบบแสดงรายการในทุกเดือนได้
อืม ค่ะ
ถูกไหมครับนี่คือข้อดีอย่างแรกนะครับข้อดีอย่างที่สองเองจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนเนี่ยมันมีทางเลือกอยู่แค่สองทาง ทางที่หนึ่ง คุณขายของไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปีซึ่งคุณต้องทำอย่างเงี้ยทุกปีดังนั้นการประกอบกิจการคุณมันไม่มีทางโต
อืม
คุณก็จะประกอบกิจการอยู่ล้านเจ็ดล้านเจ็ดห้าล้านเจ็ดอยู่อย่างเงี้ยทุกปีถูกไหมครับซึ่ง
ค่ะ
ผมก็เข้าใจว่าคนที่จะประกอบกิจการหรือคนประกอบธุรกิจหรือขายของหรือให้ให้บริการอะไรก็ตามรายได้เยอะเราต้องยิ่งชอบสิครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับถ้าถ้าเราขายของเมื่อไหร่ก็ตามถึง หนึ่งจุดแปด ล้าน
อือฮึ
เราถูกบังคับโดยผลของกฎหมายดังนั้นเมื่อเราไม่รู้ตัวมาก่อนเราไม่เคยประเมินตัวเองมาก่อนวันที่เราถึง หนึ่งจุดแปด ล้านไม่ว่าเดือนไหนของปีภาษีนั้น มันอาจจะปีเดือนหนึ่งที่เราปั้งเลย
อือฮึ
ปังเลยว่ามิถุนาเราสามารถขายของได้อยู่ๆก้อนแรกก้อนเดียวมาเลยล้าน กว่าล้านแปดล้านเก้า
อือฮึ
ปุ๊บสรรพากรจะถือว่าคุณเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วโดยผลของกฎหมาย
อ๋อ
ดังนั้นคุณจะมีหน้าที่ สามสิบ วันที่จะยื่นขอ เป็นยื่นจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้สภาพบังคับเนาะ
สภาพบังคับภายใน
ถ้าคุณ
สามสิบ วัน
สามสิบ วันถ้าคุณไม่ทำเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
สรรพากรก็ จะเข้าไปให้คุณจด แล้วก็ประเมินภาษีมูลค่าเพิ่มคุณย้อนไปตั้งแต่วันที่คุณ ถึง หนึ่งจุดแปด ล้าน
อืม
ดังนั้นถ้าคุณไม่ประเมินตัวเอง วันดีคืนดีสรรพากรจะเข้าไปหา แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่า ทำไมฉันจะต้องมาเสียภาษีย้อนไปตั้งหลายเดือน
อืม
ทั้งๆที่ฉันก็เพิ่งรู้วันนี้
อืม
แต่ผลของกฎหมายคือเมื่อถึง หนึ่งจุดแปด ล้าน คุณถูกกฎหมายบังคับ ถูกไหมครับ คุณถูกกฎหมายบังคับ
ค่ะ
แล้วเวลาที่จะเสียภาษีหลังจากนั้นน่ะที่สรรพากรเข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่มีแค่ตัวภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องนำต้องนำส่ง
อือฮึ
ประเด็นเนี้ยมัน ผมบอกไปตอนต้นแล้ว ภาษีมูลค่าเพิ่มคือภาษีที่รัฐฝากท่านเก็บ ดังนั้นมันไม่ใช่เงินของผู้ประกอบการไปแล้วเนาะ
ไม่ใช่ภาระ
เราต้องยอมรับตรงนี้ก่อนมันมันมันมีแค่มันมีแค่ภาระในการนำส่ง
อ่าไม่ใช่ภาระของผู้ประกอบการ
นะครับ แต่ตัวเงินเป็นของรัฐตั้งแต่วันที่คุณขายสินค้าและบริการ ดังนั้นคุณก็จะมีเบี้ยปรับ และเงินเพิ่มอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือน นั่นคือภาระภาษีที่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่ประเมินตนเอง ผมเรียนสั้นๆอย่างนี้ก่อนละกัน
อ่ะลำดับแรกเลยนะคะคือต้องประเมินตัวเองก่อนว่ามีรายได้ถึงล้านแปดหรือยังนะคะอย่างที่บอกว่าถ้ายังไม่ประเมินนะคะหรือว่าเราหลงลืมนะคะเราก็ยังจะมีผู้ช่วยหนึ่งท่านนะคะเป็นหน่วยงานนะคะเรียกว่าหนึ่งท่านเลยแบบดูดูเกรงมากนะจริงๆเขาเป็นเพื่อนกับผู้ประกอบการนั่นเองนั่นก็คือกองบริหารและสำรวจธุรกิจนอกระบบนะคะซึ่งจะมีหน้าที่เข้าไปเป็นผู้ช่วยหรือว่าเป็นนาฬิกาปลุกให้กับผู้ประกอบการตรงนี้เรามีช่องทางในการสื่อสารกับผู้ประกอบการอย่างไรบ้างคะ
ครับกองสำรวจและติดตามธุรกิจนอกระบบของเรานะครับได้มีการจัดทำโครงการหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือโครงการจดหมายแจ้งเตือนการยื่นแบบแสดงรายการภาษีไปยังผู้ประกอบการนะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการส่งจดหมายแจ้งเตือนเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับโดยเป็นการประชาสัมพันธ์การแจ้งเตือนไปยังผู้เสียภาษีที่มีเงินได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องดำเนินการยื่นแบบนะครับและก็ให้ผู้ประกอบการนะครับดำเนินการประเมินตนเองเข้ามาได้เลยแล้วก็ยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับโดยภายในจดหมายเนี่ยมันจะมี คิว อาร์ Code อยู่ซึ่ง คิว อาร์ Code นั้นเนี่ยสามารถสแกนเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของการยื่นแบบได้นะครับท่านเนี่ยสามารถดำเนินการยื่นแบบประเมินตนเองทางอินเทอร์เน็ตได้ผ่านช่องทางนี้ได้เลยหรือถ้าหากว่าไม่เข้าใจหรือว่าอยากติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการยื่นแบบนะครับสามารถติดต่อทูตภาษีหรือ Tax Ambassador นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏขึ้นบนจดหมายหรือติดต่อสำนักงานสรรพากรพื้นที่ทุกแห่งได้ทั่วประเทศเลยครับ
ค่ะก็คือใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ไปที่นั่นได้เลยครับ
เรียกว่าพอพูดถึงจดหมายเราก็ต้องเตือนเรื่องมิจฉาชีพนิดนึงตอนนี้มิจฉาชีพก็ยังระบาดอยู่ในทุกรูปแบบเลยพอเห็นจดหมายกรมสรรพากรไป
ต้องครับ
วันหนึ่งท่านอาจจะได้รับจดหมายฉบับหนึ่งแล้วไม่แน่ใจว่าจดหมายฉบับนั้นได้รับจากกรมสรรพากรจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นท่านสามารถตรวจสอบความถูกต้องนะคะ อาจจะยังไม่สแกน คิว อาร์ Code
ใช่ครับ
นะคะ อาจจะเข้าไปที่เว็บไซต์กรมสรรพากรโดยตรง
ใช่ครับ
นะคะ หรือไปติดต่อสอบถามนะคะ ที่สรรพากรพื้นที่หน่วยงานสรรพากรพื้นที่ที่อยู่ใกล้บ้านท่านมากที่สุด ใกล้กับสถานประกอบการของท่านมากที่สุดหรือจะติดต่อที่ศูนย์สารนิเทศสรรพากร
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง ก็ได้นะคะ โทรสอบถามดูว่า เอ๊ะ ของที่อยู่ในมือจดหมายที่ได้รับนะคะ จากกรมสรรพากรจริงหรือเปล่า หรือว่าจากมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
พอได้จดหมายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าเป็นการจดหมายแจ้งเตือนนะนั่นก็คือเหมือนนาฬิกาปลุกหรือว่าเป็นผู้ช่วยที่จะคอยเตือนผู้ประกอบการนะคะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะบุคคลธรรมดา
ครับ
นะคะว่า คุณมีรายได้แล้วนะคุณอาจจะหลงลืม
คุณมีรายได้ถึงเกณฑ์แล้วนะ
อาจจะหลงลืมนะคะ
ใช่ครับ
ลองประเมินตัวเองดูก่อนในอันดับแรกนะคะแล้วก็ถ้ายังไม่แน่ใจก็สามารถนะคะ
ครับ
walk in เข้าไปยังสำนักงานสรรพากรพื้นที่ทั่วประเทศ หรือว่าตามเบอร์โทรศัพท์ที่เขาให้ไว้ก็ได้
ใช่ครับเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้ในจดหมายครับ
นะคะ
นั่นจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของ Tax Ambassador หรือว่าทูตภาษีที่อยู่ในท้องที่ของท่านนะครับ เขาจะเข้าใจเกี่ยวกับการยื่นแบบ หรือเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจที่อยู่ในท้องที่ของท่าน แล้วก็สามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการยื่นแบบได้นะครับ
ค่ะก็เรียกว่าเตือนก่อนที่จะเกิดผลกระทบทางภาษีตามมาอย่างที่คุณเอสบอกด้วยว่าถ้า
ใช่ครับ
ครับ
เราประเมินตัวเองช้าไปรายได้แบบสมมติเกินล้านแปดไปแล้วอย่างนี้ค่ะอาจจะมีผลกระทบทางภาษีเกิดมาในภายภาคหน้าได้นะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็นั่นก็คือทั้งหมดนะคะของการขายนะคะไม่ว่าจะขายทางช่องทางไหนก็แล้วแต่ขายให้ปังยอดไม่พังต้องมาฟังเรื่อง แวต นั่นเองนะคะ นั่นก็คือทั้งหมดของ Tax Station ในวันนี้นะคะเกี่ยวกับการขายที่บอกว่ายอดขายปังต้องมาฟังเรื่องจด แวต นะคะทำอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาก็ทำความเข้าใจหรือว่าอยากได้ตัวช่วยก็ไปที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ทั่วประเทศนั่นเองนะคะค่ะดิฉันบุษรินทร์พรหมสังหะนะคะ คุณเสริมศักดิ์มัยกิจและคุณอภิสิทธิ์นะคะเซียวสธนกุลต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่กับ Tax Station ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ